I just wanna kiss ให้ชัวร์ว่าเธอนั้นก็รักช่วยจูบฉันในใจรับรู้ว่ารักเธอนั้นมากแค่ไหน Oh, yeah. It's okay จะนานเท่าไรฉันเองก็ยังรักช่วยจูบฉันในใจดวงนี้มันพองโต full inside ช่วยจัดสักทีได้ไหม ให้ฉันนั้นได้ชื่นใจ ผ่านริมฝีปากคุณนั้น I just wanna kiss ให้ชัวร์ว่าเธอนั้นก็รักช่วยจูบฉันในใจรับรู้ว่าเธอรักฉันมากแค่ไหนช่วยกอดฉันทีได้ไหมเป็นอยากจะได้เข้าใจ ว่าเธอรักฉันทั้งหัวใจ My boo.
ฮัลโหลพี่เต้ จริงเหรอ ได้งานแล้วเหรอพี่ เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลย
ส่วนคนอื่นเป็นไงกันบ้างน่ะหรอ
โอ้ย น้ำจุนโอป้า หล่อมาก คนอะไรจะหล่อขนาดนี้ หล่อทะลุโลก หล่อจน AI ยังต้องขอสูตร หล่อจน AI
หื ม หืม
เล่นอะไรเนี่ย
สนใจแต่แฟนในจอแต่แฟนนอกจอก็น้อยใจเป็นนะ หืม
ซอนก็อยู่นี่แล้วไงคะ
ไม่พอหรอก
มีนกับซอนประกาศคบกันอย่างเป็นทางการแล้ว
เดี๋ยว
มันไม่พอหรอ่
แต
โอ้ยพอเลย
ทำไมอ่ะ
ก็มันเขินน่ะ
อีซอนมันดันขี้อายเกิน มีนเลยไม่ได้ไปต่อ จะแค่จูบสักที
งั้นหลับตาจะได้ไม่เขิน
โอ๊ย อะไรวะโอ๊ยโอ๊ยอีเนเต้ไอ้แน็กสกปรกมึงผีเข้าหรือไงวะโอ๊ย
เหม็นไส้ ไปไหมจ๊ะมีพอละ
ส่วนแนตตี้อะเหรอ
แนท แนท แนทแนทไอ้แนท
มันบอกอะมันบอกว่ามันรักกูอะมึง แต่ความจริงแล้วมันอยากจะมีลูกอะพอกูไม่มีให้ได้อะมึงมันก็ทิ้งกูไปอะ กูไม่อยากอยู่แล้วเว้ย กูไม่มีอะไรดีแล้วอะมึง
เนตตี้ที่ความฝันชีวิตคู่พังทลายไม่มีชิ้นดี
อะไรวะ
กูจะมีผัว กูจะมีเมีย กูจะมีเชี่ยอะไรก็ได้ให้ดีกว่าไอ้ทุกคน กูจะเล่นแล้ว
ก็ได้ถือกำเนิดใหม่เป็นเชเนตตี้กับเป้าหมายใหม่
โอ้โห
อะไรของมึงวะเนี่ย
สกปรก
ทำไมแฟนพี่น่ารักจังเลยครับ
Apps Talk ไม่ใช่บริษัทเล็กๆอีกแล้ว แต่ขยายทีมจนมีออฟฟิศของตัวเอง
นี่ที่ทำงานนะทำอะไรเนี่ย
ก็แฟนพี่น่ารักขนาดนี้ให้พี่อยู่ เฉยๆได้ยังไง
อย่าที่ทำงาน อย่าพี่พูดทำอะไรเนี่ย
อาจารย์เอ๋ น้องคริสกับคุณกายไม่อยู่นี่มึงเอาใหญ่เลยนะคะ
อย่าให้พวกกูมีบ้างนะพวกกูจะ
เสียงหมาเสียงควายที่ไหนวะ
เฮ้ยนี่มึงล้อเลียนพวกกูเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป วิ่งเลยวิ่งเลยโต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงกลัวพวกกูเหรอ
เอาไว้เล่นอะไรกันโตแล้วเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยที่รักครับดู
ไปดับไป
การได้รู้จักการทำให้ฉันได้ค้นพบความฝันใหม่
พี่ว่าช็อตนี้มันยังไม่ได้ว่ะออกมาหน่อยได้ปะ เดี๋ยวมึงขึ้นมานี่มานั่งมาลองถ่ายดูดิอยากดูมุมกว้างว่ามันเป็นยังไงบ้าง
โอเคพี่
ลองดู ขอบมุมกว้างเลยนะ
กว้างนะ
ถึงจะเพิ่งเริ่มต้น แต่ครั้งนี้ถ้าพยายาม มันต้องไปได้ดีแน่นอน
ไปก่อนนะ
อ้าวไม่ช่วยดูเหรอพี่
ทำไปก่อนงานมึงนะ เฮ้ยมึง งานดีเหมือนกันนี่หว่า รอบหน้าพี่ขอจองตัวไว้เลยนะเว้ย
ได้เลยพี่ แล้ว เงินรอบเนี้ย
น่าช้าหน่อยว่ะพอดีว่าลูกค้ายังไม่จ่ายเลยว่ะน่าจะเดือนหน้า
อืม ไม่เป็นไรพี่
เออมึงอย่าทำหน้าอย่างนี้ดิเดี๋ยวพอมึงโตขึ้นนะเว้ยทุกอย่างมันก็โอเควงการนี้ก็เป็นงี้แหละมึง สู้นะเว้ยพี่ไปก่อนนะ
สวัสดีพี่
เออ
เชี่ย ชิบหายแล้ว การยังไม่นอนเหรอคะ
ทำไมเพิ่งกลับ
คิดซื้อไก่ทอดมาด้วยนะ กินด้วยกันไหมคะ
ตี 2เนี่ยนะ
คิสขอโทษ วันนี้คิสเหนื่อยมากเลยอะทำงานทั้งวันเลย ไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยค่ะ
ก็รู้ แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ การก็เป็นห่วง
ที่การกลับดึกคิดไม่เคยว่าอะไรเลยนะ
นี่โกรธ
ไม่ใช่ค่ะ การก็รู้ว่า คิดพยายามกับงานนี้มากแค่ไหน การเข้าใจคิดหน่อยนะ
โทษที่หงุดหงิดค่ะ
ขอโทษเหมือนกันนะ งั้น ถ้าวันไหนคิดจะกลับดึก คิดจะรีบบอกเลยนะ
คริส จะเล่นแบบนี้เหรอ
เอาคืนตอนเช้าไง
จะเล่นแบบนี้เหรอ
I just wanna kiss ให้ชัวร์ว่าเธอนั้นก็รัก ช่วยจูบฉันในใจรับรู้ว่ารักเธอนั้นมากแค่ไหน Oh, yeah. It's okay จะนานเท่าไรฉันเองก็ยังรัก ช่วยจูบฉันในใจดวงนี้มันพองโต full inside ช่วยจัดสักทีได้ไหม ให้ฉันนั้นได้ชื่นใจ ผ่านริมฝีปากคุณนั้น I just wanna kiss ให้ชัวร์ว่าเธอนั้นก็รัก ช่วยจูบฉันในใจรับรู้ว่าเธอรักฉันมากแค่ไหน ช่วยกอดฉันทีได้ไหม เป็นอยากจะได้เข้าใจ ว่าเธอรักฉันทั้งหัวใจ My boo.